เป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้ หรือแม้แต่มีการตัดสินในเรื่องของการเดินทางนะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักนะคะ ไพ่ที่3ช่วงนี้คนวันพุธให้ระวัง มีปากเสียงกับพ่อแม่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านที่ทำงานเนาะทำอะไรช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นนะคะ ขอให้ใจเย็นแล้วก็ช่วงนี้อย่าใจร้อนเนาะบางคนนะช่วงนี้อาจจะมีเหมือนแอบคิดแอบกังวลกับบางเรื่องนะคะเราไม่กล้าบอกใครได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปกังวลเนาะทำตัวให้สนุกสนุกเข้าไว้ทำใจให้ร่าเริงเข้าไว้นะคะ คู่ครองคนรักช่วงนี้ ได้ไพ่ Tower ช่วงนี้ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ช่วงนี้เนาะให้ใจเย็นนะคะ ให้ใจเย็นเนาะมันมีดวงเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีการตัดสินอย่างเป็นธรรมนะคะ มีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในช่วงนี้ บางคนเนาะลูกหลานบริวารช่วงเนี้ยอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งมีอะไรมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกังวลใจในช่วงนี้ได้นะคะ เหมือนมีแบบมามีคนเนี่ยมายื่นอารมณ์แบบให้คุณรู้สึกไม่โอเค ไม่สบายใจได้ในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่จะทำให้ต้องตัดสิน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้ามีอะไรเข้ามานะคะ ก็ให้เปิดรับโอกาสดีๆนะ เปิดรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาเนาะเพราะว่ามันมีดวงการเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ การเงิน บางคนนะคะ ช่วงนี้ทำงานแล้วได้เงินได้ไพ่8เหรียญการเงินถือว่ารอดเนอะการเงินถือว่ารอดใครที่มีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ มีไพ่8เหรียญถือว่ารอด แต่บางคนเนี่ยอาจจะแบบเหมือนพอได้เงินมาแล้วก็ต้องไปใช้จ่ายในเรื่องของหนี้สินบางคนช่วงนี้อาจจะคิดในเรื่องของการปรับปรุงบ้าน ซ่อมแซมปรับปรุงบ้านหรือแม้แต่ซื้อบ้านได้ คิดในเรื่องของการซื้อบ้านมือสองได้ในช่วงนี้เนอะคนที่เกิดในวันพุธนะคะ สิ่งที่จะต้องแก้ไข มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่เมตตานะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนอะคุณจะผ่านไปได้ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่เมตตา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่จะช่วยเหลือ สิ่งที่จะช่วยเหลือก็คือ การเริ่มต้นเนอะการเริ่มต้นหรือการทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นหรือช่วงนี้คนวันพุธจะต้องมีไฟนะคะทำอะไรก็ให้มีไฟเข้าไว้แล้วก็อย่าท้อ มีอะไรเข้ามาให้เริ่มต้นให้ทำลุยไปได้เลยนะคะ ลุยไปได้เลยแล้วจะสำเร็จเนาะ มีการตัดสินแหละเนาะช่วงนี้มีไพ่สอง มีไพ่ดาบขึ้นมา3ใบเนาะช่วงนี้น่าจะมีการตัดสินบางเรื่องนะคนที่เกิดในวันพุธนะคะแต่ว่าก็จะผ่านไปได้นะแล้วการตัดสินครั้งนี้จะเป็นการตัดสินแบบเหมือนอย่างกระทันหันอะคือเหมือนเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวหรือว่าตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้นเนาะคนที่เกิดในวันพุธแต่มันจะเป็นการตัดสินเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวแต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้นะ ถือว่าผ่านไปได้เนาะมีดวงแบบได้เจอคนรักมีดวงแบบคนรักมาหาได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเนาะมีดวงการเดินทางกับคนรักเนาะอาจจะเป็นการตัดสินในเรื่องของการเดินทางได้ในช่วงนี้เนาะแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะคุณจะผ่านไปได้เนาะเพราะว่าคุณได้ไพ่ ได้ไพ่ดีเนาะได้ไพ่แบบเป็นไพ่ที่เป็นมีมิตรที่ดีอ่ะมีคนช่วยเหลือนะคนที่เกิดในวันพุธนะคะแล้วก็ช่วงนี้คนวันพุธเนาะให้ระวังนะได้ไพ่เจ็ดดาบก็ให้ระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้นิ่งที่สุดใครที่มีปัญหากับคนรักหรือที่บ้านเนาะนิ่งแล้วจะดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้เนาะการตัดสินในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณใช้ความเป็นธรรมเนาะใช้หลักความยุติธรรมเนาะแล้วคุณจะผ่านไปได้นะหรือแม้แต่ตัวคุณเองก็จะได้รับการตัดสินอย่างเป็นธรรมแต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการเกิดอะไรอย่างกระทันหันนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพุธนะคะทำอะไรขอให้ใจเย็นแล้วก็ขอให้มีสตินะคะ คนวันพุธไปแล้วนะคะ ต่อไป มีคนวันไหนอีกไหมคะ ขอใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าไม่มีคอมเมนต์เดี๋ยวแม่หมอจะพูดเป็นไปตามวันเลยเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้เริ่มวันอาทิตย์เนาะ เป็นคนวันอาทิตย์นะคะ